คุณดูเครียดๆนะ สงสัยคงดองอนิเมะไว้เยอะละสิ ก็สวัสดีครับ ผมคาออสเอว่าก็ว่าเถอะนี่จะจบปีแล้วเหรอเนี่ย อนิเมะที่ดองไว้ยังเก็บไม่หมดเลย ทำไงได้ล่ะ ก็ปี สองพันยี่สิบ นี้มันมีแต่อนิเมะน่าดูทั้งนั้นเลยนี่ เยอะจนเลือกดูไม่ถูก ผมเลยไปดูอนิเมะเก่าแทน รู้ตัวอีกที อ้าว นี่มันก็สิ้นปีละ และผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีนิสัยคล้ายๆผมที่ชอบดองอนิเมะไว้เต็ม list แต่ไม่ต้องห่วง เพราะในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเก็บตก สิบหก อนิเมะที่คุณไม่ควรพลาดในปี สองพันยี่สิบ นี้โดโรฮิโดโรสาพันอสูรสำหรับใครที่ติดตามผมมาสักพักหนึ่งก็คงรู้ว่าผมชอบเรื่องนี้มากแค่ไหนนะ กับอนิเมะแนวสาย dark comedy ที่ดูยังไงก็ไม่น่าเข้ากัน กับเรื่องราวสุดแปลกแหวกแนวของไคมันพระเอกของเรื่องที่มีหัวเป็นอีโกน่าและยังความจำเสื่อมอีกด้วย เขาได้ออกตามหาตามล่าผู้ใช้เวทมนต์ที่สาปให้หัวของเขานั้นกลายเป็นแบบนี้ โดยมีเพื่อนสาวที่คอยร่วมช่วยเหลืออย่างนิไคโด สาวอกอึมที่มี skill สีและพยาอย่างเยี่ยมยอดแต่อย่าดูถูกเธอล่ะเพราะเธอเป็นคาราเต้ ใครที่ชอบแนวเลือดสาดปริศนาหน่อยๆเนี่ย เรื่องนี้ต้องโดนแล้ว สามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Netflix เลยนะ ไหนๆก็อินดี้มาละ ขออีกสักเรื่องละกัน ฟุโกเคจิ บาลานซ์เอลิวิเต็ด คุณชายนักสืบรวยไม่จำกัด เรื่องราวของคัมเบะไดสเกะทายาทมหาเศรษฐีที่มาทำงานเป็นนักสืบ แต่ด้วยนิสัยที่ชอบแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยเงิน ก็เลยทำให้เพื่อนร่วมงานอย่างคาโต้ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ ก็ทำไงได้ล่ะ ก็คนมันรวยนี่ สามารถติดตามความรวยแบบไม่จำกัดได้ที่ Netflix เลยนะกริปเนี่ย กายาสถิตอสูร เรื่องราวของชูอิจิที่มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นตุ๊กตามัสคอตหมาได้ ชูอิจิได้เจอกับแคลร์ที่ติดอยู่ในโกดังที่กำลังไฟไหม้อยู่ เขาได้แปลงร่างไปช่วยเธอ แต่แล้ววันต่อมาเขาก็ถูกเจอจับได้ว่า เขานั้นมีพลังพิเศษ และแคลร์ก็ได้ชวนเขาไปที่บ้าน แต่ทั้งสองคนนั้นกลับถูกโจมตีจากคนที่มีความสามารถแบบเดียวกับชูอิจิ เพื่อแย่งชิงเหรียญที่แคลร์นั้นมีอยู่ เรื่องราวเป็นมายังไงกันแน่ อะไรที่อยู่เบื้องหลังพลังของชูอิจิ และเหรียญที่แคลร์มีอยู่คืออะไรกันแน่ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ Netflix เลยนะครับผมบอกเลยเรื่องนี้อย่างแจ่ม โดยเฉพาะหุ่นนางเอกอะนะ แต่ถ้าหากคุณไม่เคยชอบความตึงเครียด งั้นมาแนวอบอุ่นหัวใจหน่อยละกัน แถมยังฮาอีกด้วยนะ คาคุชิโกโตะ เรื่องลึกลับของคุณพ่อนักเขียน เรื่องราวของอาจารย์โกโต นักวาดมังงะ comedy เล่นมุกใต้สะดือ ที่ต้องเก็บความลับของงานนี้ไว้ ไม่ให้ลูกสาวได้ล่วงรู้ เพราะว่ากลัวเธอนั้นจะรับไม่ได้ หรืออาจจะโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อเลียนเอา และจำเป็นต้องปกปิดเป็นความลับไว้ แต่เมื่อลูกสาวยิ่งโตขึ้น การปกปิดก็ยิ่งยากขึ้น เรื่องราวของคุณพ่อสุดเพี้ยนจะเป็นยังไง ก็สามารถไปดูได้ที่ เอ เอส Play เลยนะบอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมาก ชอบตรงที่แซววงการนักเขียนได้ฮามากสุดๆเลยล่ะ คุณเป็นคนที่ชื่นชอบความเร็วหรือเปล่า แบบไม่ใช่สายแง้นนะ อัปปะเละลันแมน นักซิ่งแดนซามูไร เรื่องราวของอัปปะเละนักประดิษฐ์สุดอัจฉริยะ ที่ในสมองเต็มไปด้วยกลไก และซามูไรหนุ่มมากฝีมือ แต่กลับเป็นคนขี้ขลาดจากความอ่อนโยนที่เกินขีด ทั้งสองคนได้จับพลัดจับผลูมาโผล่ที่อเมริกา ดินแดนแห่งเสรี แต่กลับไม่มีเงินแม้แต่แดงเดียว และเพื่อที่จะกลับญี่ปุ่น จึงได้ลงแข่งซิ่งข้ามทวีปจากลอสแอนเจลิสไปยังเส้นชัยนิวยอร์ก ด้วยรถพลังไอน้ำที่สร้างขึ้นมาเองของอาปาเละจะซิ่งจะมันแค่ไหนก็ไปดูกันได้เลย มาพักสมองด้วยความรักกันหน่อยดีไหม เอ๊ะ แต่มันจะพักสมองหรือมึนตึ๊บกันละเนี่ย กับความสัมพันธ์สลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนนี้ คาโนโจโอการิชิมัสสะดุดรักยายแฟนเช่าอนิเมะที่จะพาคุณไปอิ่มเอมกับความโรแมนต์ เรื่องราวของคิโนชิตะ คาซึยะ หนุ่มมหาลัยที่เพิ่งถูกแฟนสาวบอกเลิก และตกอยู่ในอาการ hurt จึงได้ตัดสินใจใช้แอปเช่าแฟน จนได้มาเจอกับมิซึฮาระ ชิซึรุ สาวสวยสุด perfect ซึ่งทุกอย่างก็เหมือนจะดี แต่เมื่อคุณย่าของคาซึยะเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนกันจริงทำให้จิซึรุต้องคบกับคาซึยะแบบหลอกๆ และเขาเพิ่งมารู้ความจริงว่าเธอนั้นเรียนอยู่ในมหาลัยเดียวกันกับเขา และยังพักห้องข้างๆ ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันกับเขาอีกด้วย เรื่องราวจะวุ่นวายมึนตึบขนาดไหน ก็ไปดูกันได้ที่ ไอ คิว ไอ วาย ไอ หรือ Flixer เลยนะ พวกคุณชอบแอคชั่นไหม ผจญภัย adventure ล่ะ เพราะ Decadence คืออนิเมะไซไฟสุดมันที่จะพาคุณท่องมาในโลกที่มนุษย์ต้องอาศัยอยู่ในป้อมปราการยักษ์ Decadence และต้องคอยต่อสู้กับเหล่ากาโดโลสัตว์ประหลาดที่ไม่รู้แหล่งที่มาที่ไป บอกเลยว่าเรื่องนี้มี peak ใน peak เป็นผลงาน original ระดับ เอส เอส อาร์ เลยล่ะ สามารถดู Decadence ได้ที่ เอ เอส Play เลยนะ หากนี่ยังไม่ peak พอ งั้นมาต่อกันด้วยอนิเมะสายต้มตุ๋นลวงโลก ที่จะทำให้คุณนั้นต้องตะลึงในตะลึง อึ้งในอึ้ง เพราะนี่คือ Great Pretender ยอดคนลวงโลก เรื่องราวของเอดามุระมาโคโตะ ชายที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักต้มตุ๋นที่เก่งที่สุดในญี่ปุ่น จนเขาได้มาพัวพันจับพลัดจับผลูมาอยู่ในแก๊ง Confidence Man แก๊งต้มตุ๋นข้ามชาตินำโดยโรรอง ฝรั่งหัวทองเฮงซวย ติดตามการต้มตุ๋นของพวกเขาได้ที่ Netflix เลยนะ ตอนนี้คุณกำลังขาดน้ำตาลในเส้นเลือดอยู่หรือเปล่า เพราะโทนิคาคุคาวาอิจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารัก คืออนิเมะสายอวยแฟน อวยกันไปอวยกันมา สร้างความอิจฉาให้กับคนโสดอย่างเรา เฮ้อว่าไปแล้วโสดข้ามปีปีที่สิบเจ็ดแล้วเหรอเนี่ย เข้าเรื่องกันต่อ โดยเรื่องราวนั้นจะกล่าวถึงยูซากินาสะที่ได้ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบกับซึกะสะสาวสวยปริศนา จนทำให้เขานั้นตั้งใจจะไปหาเธอลูกเดียว โดยไม่สนใจรอบข้างเลย แม้แต่รถชนพี่แกก็ไม่สน เพราะในหัวตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้น จนเขานั้นได้ไปสารภาพรักกับเธอ และคำตอบที่เธอให้ก็คือ ถ้ายอมแต่งงานกับฉันแล้วก็ฉันจะยอมคบด้วย ชีวิตคู่แต่งงานใหม่กับภรรยาแสนน่ารักก็ได้เริ่มต้นขึ้น ไปติดตามความน่ารักระดับน้ำตาลขึ้นสมองขึ้นจอกันได้เลย แต่หากเรื่องนี้หวานเกินไป งั้นมาลองความหวานที่แอบปนความคมหน่อยๆดีไหม มาโจโนะทาบิทาบิ การเดินทางของคุณแม่มด เรื่องราวในโลกแฟนตาซีที่ดูภายนอกอาจจะสดใส แต่ถ้ามองไปที่เนื้อในแล้วก็มันอาจจะไม่ได้สดใสอย่างที่คิดนะ แต่เรื่องนี้ก็เลือกที่จะเล่าในมุมที่สดใสมากกว่า เรื่องราวของเอลิน่าแม่มดนักเดินทางที่ท่องเที่ยวไปยังดินแดนต่างๆ พบเจอกับผู้คนมากมายในฐานะนักเดินทาง ตามความฝันของเธอที่จะเขียนเรื่องราวการเดินทางของตัวเอง เหมือนกับหนังสือของแม่มดนักเดินทางนิเคที่เธอเคยอ่านในสมัยเด็ก เรื่องราวการเดินทางจะสนุกน่ารักขนาดไหน ก็สามารถไปติดตามรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Muse Thailand เลยนะ แฟนตาซีก็มีแล้ว จะขาดโลกไซไฟไปได้ยังไงล่ะ อาคุดามะไดรฟ์อนิเมะที่จะพาคุณท่องไปในโลกแห่งแสงสี ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำๆ เรื่องราวจะกล่าวถึงเมื่อนานมาแล้ว ได้เกิดสงครามระหว่างคันโตและคันไซ โลกถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ฝั่งคันไซได้กลายเป็นเมืองขึ้นของคันโต และมีการพัฒนาเป็นเอกเทศ แต่ทว่าการเมืองและกฎหมายกลับอ่อนแอ จนมีอาชญากรรมแพร่หลาย และเหล่ากลุ่มอาชญากรรมก็ถูกเรียกว่าอาคุดามะ ใครที่ชอบแนวไซไฟแอคชั่นมันๆแล้วก็ต้องโดนเรื่องนี้แล้ว มาต่อกันอีกเรื่องกับอนิเมะที่จะพาคุณไประแวงไว้ซะทุกอย่าง ไม่สามารถเชื่อใจใครได้นอกจากตัวเอง มูโนะนะนานะแผ่นลับดับศัตรู เรื่องราวในโรงเรียนกลางเกาะร้างที่ตัดขาดจากโลกภายนอก ที่ซึ่งรวมผู้มีพลังพิเศษไว้ เพื่อฝึกใช้พลังไปต่อกรกับพวกศัตรูของมนุษยชาติ แต่ทว่าเมื่อมีนักเรียนที่ย้ายมาใหม่อย่างนานะทำให้รู้ว่าศัตรูของมนุษยชาติที่ว่าก็คือ ก็คือพวกที่มีพลังพิเศษนั่นเอง อ้าว เรื่องมันเป็นไปมาไงเนี่ย มาเริ่มพิสูจน์ความจริงกันได้ที่ Muse Thailand เลยนะ หากโลกกำลังจะจบสิ้นลง คุณอยากจะทำอะไรเป็นอย่างสุดท้าย คามิสามานินัตตาหิ เมื่อวานฉันเป็นพระเจ้า ผลงานอนิเมะ original จากผู้สร้างเดียวกันกับ Angel Beats Charlotte เรื่องราวของยูตะที่ได้พบกับสาวน้อยปริศนาที่บอกว่าตัวเองคือพระเจ้า และบอกว่าโลกนี้จะจบสิ้นในอีก สามสิบ วันข้างหน้า เธอได้เลือกให้ยูตะนั้นเป็นคนที่จะดูจุดจบของโลกใบนี้ไปพร้อมกับเธอ ถึงช่วงแรกเรื่องอาจจะมาในสาย comedy แต่อย่าเพิ่งไว้ใจไปล่ะ เพราะทีมงานชุดนี้ไม่เคยทำให้คุณนั้นไม่เสียน้ำตาหรือปวดตับเลย ใครที่คิดจะดูเนี่ยก็เตรียมตัวไว้หน่อยละกันนะครับ สามารถดูเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Flixer เลยนะครับ มาโจเดะอุยาสมิหลับฝันดีนะเจ้าหญิงที่ปราสาทจอมมารอนิเมะสายน่ารักสดใส เรื่องราวของเจ้าหญิงที่ถูกจอมมารจับตัวไป แต่แทนที่เธอจะกลัวกลับกลายเป็นว่าปราสาทจอมมารนั้นสามารถทำให้เธอนั้นหลับได้ตลอด และเพื่อการนอนที่ดียิ่งขึ้น เจ้าหญิงของเราต้องออกตามหาที่นอนที่สบายสุดๆ ติดตามการนอนของเจ้าหญิงในที่ Flixer เลยนะครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้ก้าวสุดๆเลยล่ะ อิโซเคนนิวะ เทนโวเดสึนะอนิเมะที่จะพาคุณไปรู้จักกับการสร้างอนิเมะผ่านตัวละครสามสาวในเรื่องที่ชื่นชอบอนิเมะและอยากสร้างอนิเมะเป็นของตัวเอง เรื่องราวจะชวนสนุกน่าติดตามแค่ไหนก็ไปดูกันได้เลย มาปิดท้ายกันด้วยอนิเมะไซไฟอีกเรื่องละกัน แต่เรื่องนี้มาในธีมของนักสืบ ไอ ดี Invited เรื่องราวของซาไคโดนักสืบอัจฉริยะที่ต้องมาสืบสวนคดีฆาตกรรมของคาเอรุสาวน้อยที่ถูกฆ่าในโลกเสมือนจริง ซึ่งการสืบสวนในโลกเสมือนจริงนั้นท้าทายกว่าโลกจริงมาก ใครที่คิดจะดูเรื่องนี้เนี่ยก็เคลียร์สมองให้โล่งๆหน่อยนะ ไม่งั้นเนี่ยมีมืนแน่ และนี่คือ สิบหก อนิเมะที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะจากไปเนี่ยผมอยากถามทุกคนหน่อยว่าทุกคนนั้นมีนิสัยชอบดองอนิเมะเหมือนผมหรือเปล่าครับ และอนิเมะที่ดองไว้เนี่ยมีรายชื่อในคลิปนี้ไหมลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย ฝันดีครับ
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線、ざれ言などは吐き捨てるけど、まだ止めないで、まだ止めないで。誰よりも里から街に生まれしこの正体を今はただ呪い呪われたもこの未来は。